แตงโม
สวัสดีนะครับผม <laughs> ขาจะถอนเยอะไปหน่อย เดี๋ยววันนี้พี่สันจะพามา ร้านของเก่านะครับ ใครอยากได้อะไรสั่งพี่สันเลย ของถูกแน่นอนนะ ไม่รู้ว่าจะเจอของดีหรือเปล่านะครับ ก็คอยดูดีๆนะ คนก็ยังไหลมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ของน่าจะเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นหลังวันหยุดยาวนะครับ แล้วก็เขาก็ยังไม่ได้เอาออกไปขายนะกองตะภูเขาเลย เดี๋ยวได้ของดีแน่นอนนะครับ โอ้เหล็กเยอะมาก กำลังจะขึ้นรถใช่ไหมเนี่ย โอ้มีผาน เครื่องมีไหมเนี่ย ปกติแล้วน่าจะมีนะพวก คูโบต้านะครับ พวกอ่างพวกข้อเนี่ย มันก็จะกองอยู่ในนี้นะ หาดูก่อน นี่ไง อ่าง เดี๋ยวดูก่อน ถังก็มีนะนี่ <laughs> โอ้มีหมดเลยเนี่ย เป็นเครื่องของ ET นะครับ เป็นอ่าง ET 110นะครับ แล้วก็ โอ้อ่างไม่แดงนะครับ ไม่ใช่อ่างแดงแต่ผมขูดดูก่อนนะ โอ้ของแท้เลยนี่ หม้อน้ำก็มีนะครับ แต่ว่าฝาสูบไม่มี เดี๋ยวเช็คดูก่อน เอาไว้ให้พี่สมคิดไปกึ่งเล่นนะครับ มีอะไรบ้างในชุดนี้ ที่รู้ๆมีถังนะครับ แล้วก็มีพัดลมมีหม้อน้ำ ขอเช็คดูก่อนนะว่าแตกหรือเปล่านะครับ อ่างไม่แตกนะ ของแท้เนาะ โอเคลูกปืนยังอยู่นะครับ โอเคเอาไปเลยตัวนี้ เอารถเข็นไหม เข็นตรงนู้น นี่นะมีอ่างมาแล้วนะครับ ใครจะเอาก็ทักหาพี่สันเลยนะ <laughs> ไม่แพงนะครับน่าจะประมาณ เท่าไหร่พันกว่าบาทนะ แต่ผมขอลองเอาไป อันนี้ดูก่อนนะครับ แล้วผมต้องเช็คดูดีๆนะถ้าเกิดว่าเอาไปแล้วมันแตกมันจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถังน้ำมันเอาไปถัง ทำสีได้นะครับใครจะเอาถังบอกผมเลยมีบุบนิดนึงตรงนี้เดี๋ยวเอาลูกบอลยัดขึ้นแล้วก็มันก็จะดีดขึ้นได้นะครับ ถังไม่แตกนะ แล้วก็มีหม้อน้ำ ลูกลอก โอเค ตัวนี้เอาไปเลยนะครับ แล้วก็ หมูเล่มีไหมเนี่ย อันนี้อีกอ่างหนึ่ง ของอะไรเนาะนี่ ET หรือเปล่า โอ้น่าจะของ ET นะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเปิดเจออ่างแดง ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ของแท้ผมก็ไม่เอาไปนะครับ อ๋อมันไม่ใช่ของแท้นะครับตัวนี้ แต่ว่ามันมีข้อนะ มีหม้อน้ำ ข้อก็ยังดีๆนะนี่ริมยังไม่หลุดนะครับ ขอดูก่อน โอ้ ของอะไรนอเนี่ย แต่ว่าพวกเฟืองอะไรมีหมดเลยนะ เครื่องตัวนี้สมบูรณ์นะครับ อ่างก็ไม่ระเบิดนะ น่าจะเป็นของก้าวแรงนะ ถ้าเกิดว่าก้าวแรงผมก็เอาไปเลยอะโอ้ เสียดายมากไม่ใช่ของแท้ตรงนี้ เราต้องดูอีก ช่วยกันหาหน่อย ก็จะมี โอ้อันนั้นหม้อต้ม เดี๋ยวไปดูก่อน หม้อต้มของอะไรนอเนี่ย โอ้นี่อีกอ่างนึงเนี่ย อันนี้มีข้ออยู่ด้วยนะครับ โอ้ หนักแท้ อ่างตัวนี้ มันไม่ใช่ของคูโบต้านะครับ อ่ะมีฝาสูบ เดี๋ยวดูก่อน ฝาของอะไรนะครับ โอ้ ตัวนี้น่าจะของยันม่านะครับ ตัวนี้น่าจะของยันม่านะ น่าจะของเครื่องนี้นะครับ แบบนี้ก็ ใช้ไม่ได้นะครับ ใช่ไหมใครรู้บอกด้วยนะครับตัวนี้ของอะไรเนี่ย หาดูอีกก่อน หมดหรือยังอ่าง <laughs> ถ้าเครื่องยนต์พวกนี้เนี่ยใครต้องการอะไรเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย มาแกะเอาตรงนี้นะครับ เนี่ยหรือว่าพวกน็อตนะเนี่ยหัวฉีดนะครับ พวกน็อตเนี่ยค่อนข้าง ราคาแพงนะครับน็อตเครื่องยนต์เนี่ยตัวหนึ่งหลายบาทนะนี่นะ ถ้าอยากได้มาแกะเอาที่นี่นะครับ ไม่ต้องไปซื้อที่อันนั้นนะ ไม่ต้องไปซื้อที่ร้านขายพวก อันนั้นนะครับเพราะว่ามันราคามันแพงนะครับอย่างน็อตตัวหนึ่งก็ เป็นสิบสิบบาทนะครับ อันนี้เขาขายเป็นกิโลนะครับ วิน เราจะหา อ่างมีอีกไหม ไฟวินเยอะแยะปั๊มเนี่ย ปั๊มนะครับเนี่ย ให้เปลี่ยนแค่ใบพัดก็ ใช้ได้แล้วนะเนี่ย จะหาฝาสูบ ฝาสูบตัวนี้ของอะไรเนาะเนี่ย มันใหญ่แท้ นี่อีกเครื่องนึงเนี่ย <laughs> ของอะไรนี่คูโบต้าหรือเปล่า หรือว่ายันมา ผมก็ไม่รู้นะพวกเครื่องยนต์เก่าๆอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าอยากได้มูเล่มันนะครับเนี่ยอยากได้ล้อมันนะครับ ข้อตาย เนี่ยมูเล่เอาไปใส่ เอาไปใส่รถแข่งนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องมาถอดมูเล่ตัวนี้เอา ถ้ามันเป็นของคูโบต้าเนาะ ก็ล้อมัน ค่อนข้างมีราคานะครับ เราหามูเล่อีกก่อน เผื่อเจอมูเล่7แรงนะครับ อันนี้อ่างของอะไรเนี่ย ขอดูรหัสหน่อย โอ้ข้อก็ดีๆเนี่ย ของยันม่านะครับตัวนี้ อ่างยันม่า เนี่ยอันนี้นะเขาก็มาเอา เครื่องเอาอะไรนะครับ
โอ้แปดแรง
8แรง8หรือ9มันก็มีถ่วงอยู่นี่
ไหน
เนี่ย
มันมีแต่รู
โอ้มีแต่รู้แต่ไม่มีอ๋อไม่ได้ใส่มาอ๋อ
ครับ ไม่มีตัวถ่วง แต่มีตัวถ่วงใช้ได้อยู่ แต่ไม่มีตัวถ่วง โอ้ แล้ววะทำไมมันน้อยมันน้อยวะ
ของ8แรงนะครับ
ไม่ได้
ฝามันไม่เอาไปนี่เนี่ย
เอาไปว่าแกอยากได้
ฝาไม่สวย
ฝามันเสียไปนี่
ฝามันแตก ฝาแตก
จะเอาทออะไรตัวเครื่องนี้ จะเอา
ทำไมจะถอดข้อมันได้ไงเนี่ย
ข้อนี่
ครับ
ข้อมันน้อยดิ
ข้อมันสั่นเนี่ย เดี๋ยวจะเอาข้อมันไป
ข้อแกถอดตรงนั้น
ถอดอันเนี่ย
ทุบไป ออกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเราถอดตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่ถอดทั้งหมดนี่ถอดตัวนี้ถอดตัวนั้นเดี๋ยวผมถอดนี่ก่อนเดี๋ยว
อ๋อ นี่ นี่ มันต้องถอดตรงก้านนี่เด็กก่อน
ไม่ใช่แกจะเอาไปทั้งหมดเลยเอาฟังนี่ก็ถอดไปทั้งหมดเลยได้เลย
ครับ ถอดได้ไหมล่ะอ๋อครับครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้อไปครับ
เอาไหม
เผื่อคนตามหาข้อนะครับ เอาแต่แคมนี่
ผมเอาแต่เท่านี้
โอ้เอาแต่แคมมัน
เดี๋ยวถอดให้
ครับ โอ้อ่างแดงด้วยเด้นี่
ฮะ
อ่างแดงด้วยอ่ะ
อ่างแดง
มันเท่ากันก็พวกก้าวแรงไหมเฮ้ยเนี่ยอ่างมันเนี่ย
จะเอาแต่คอใช่ไหม
ครับ
แล้วจะเอาทั้งหมด
ไม่อ่างมันเนี่ยเท่ากับพวกก้าวแรงไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้
เดี๋ยวผมดูก่อน อย่างอันนี้11แรงเนี่ย เนี่ยเท่ากันไหมฮะเดี๋ยวลองเอาฝามาใส่
เออไอ้นั่นเก่าแรงอยู่ ฝาเออฝาแกใส่ฝาเลย
ถ้าเกิดว่าเอาฝาใส่ก็
ฝาได้ เข้าไหม
ไม่เท่าอันนี้เล็กกว่าไม่ได้
เล็กกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หรอก
ครับ แสดงว่าไม่ได้
คนละเครื่อง
โอ้นะเสียดายเลยเนี่ยอ่างแดงด้วย ก็ น่าจะหมดแล้วนะ มันมีแค่ของที่ว่า เอาไปแล้วคนต้องการยากนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะเอาไปนะครับไอ้พวก อ่างของ เจ้าพลังเนี่ย85นะครับ ยันมา โอคูโบต้าตัวนู้นนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่างพวกของ อ่างที่ไม่ใช่ของแท้นะครับผมก็ไม่เอาไปนะ ผมจะเอาแต่ของแท้นะครับไป แล้วก็8แรงตัวนี้ไม่ได้เอาไปนะครับจะเอาไปแค่ตัวเดียวนะ น่าจะได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ของ11แรงนะครับ เราจะไปทำแรง ก็หาดูแล้วมันก็ไม่มีนะครับ ข้อต่อ ส่วนมากนะมาดีๆมันก็จะอันนี้นะครับ พอแต่ เขาเอาไมโครน่ะตักใส่ตักใส่มันเลยแตกนะครับที่แรกมันก็มาดีๆนั่นแหละ ยกลงเลย นี่ครับได้มาแค่นี้นะครับผม อ่าง11แรง ช้อปปิ้งนะครับวันนี้ นี่แหละแหล่งศูนย์ช้อปปิ้งของผมนะครับเขาเดินห้างกันผมเดินร้านของเก่านะครับ <laughs> ยกขึ้นรถก่อนนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ